กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์สมาชิกวุฒิสภา ขอ เรียน ข้อมูลความคิดเห็นต่อกรณีรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการ ทบทวนนโยบายและผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาความไม่สงบ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งขอเรียนว่า ข้อมูลที่ผมนำเรียนนี้เป็นข้อมูลที่ เกิดขึ้นหลังจากปีพุทธศักราช 2557 ถึงปัจจุบัน ถ้าจะนับรวมๆก็ประมาณ 6 ปีการศึกษานะครับ จากเอกสารของคณะอนุกรรมาธิการซึ่งจัดทำนั้น ผมคิดว่าจะเป็นส่วนสำคัญต่อการนำไปใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไป จึงมีข้อมูลและข้อคิดเห็น ต่อเรื่องดังกล่าวดังนี้ครับ ขออนุญาตดูในเล่มสีชมพู ในบทสรุปผู้บริหาร เปิดมาประมาณหน้าที่ 13-14 นะครับแต่ตรงนั้นเขียนว่ากอไก่นะครับ หน้ากอไก่หน้ากขคนะครับ3หน้า บทสรุปผู้บริหารเนี่ยจะกล่าวถึง วัตถุประสงค์ วิธีการศึกษาผลการศึกษา ตลอดจน ข้อเสนอนะครับ ใน ผลการศึกษานั้นผมมีข้อมูลที่ อยากจะขอเรียนให้ทราบว่า ปัญหาการจัดการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สำคัญ ที่ เขียนไว้ ในหน้าขอไข่นะครับประมาณ บรรทัดที่4เป็นต้นไปนะครับ บอกว่ามีเรื่องดังกล่าวได้แก่ ปัญหาด้านครูผู้สอน เขียนว่าที่ผ่านมาพบว่าครูที่มีความรู้ความสามารถขอโอนย้ายออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมาก ผมคิดว่าข้อความนี้น่าจะต้อง ดูความละเอียด ในข้อเท็จจริง ครูผู้บริหาร อาจารย์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกหน่วยงาน มีไม่น้อยกว่า 75,000 คน ถ้าหากมีคนย้ายขอย้ายจำนวน 750 คนก็นับเป็น 1% โดยประมาณนะครับเพราะนั้นถ้าเขียนว่าจำนวนมากผมคิดว่าอาจจะ กระทบต่อความเข้าใจต่างๆของผู้ที่ได้อ่านเอกสารเหล่านี้นะครับ ข้อที่2ปัญหาค่านิยมของการศึกษาต่อ ในสถาบันการศึกษาที่มุ่งเน้นการสอนหลักศาสนาเพียงอย่างเดียว ส่งผลต่อโอกาสการเข้าสู่ตลาดแรงงานและศึกษาต่อในวิชาชีพอื่นๆนั้น หลังจาก ปี 2557 โดยประมาณ 2560 61 นะครับ ทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาซึ่งโยงต่อเนื่องมาจากของรัฐบาลในพื้นที่ เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC นะครับ แล้วก็ได้มาจัดตั้งขึ้นด้วยการ ใช้ระบบข้อมูลขนาดใหญ่คือ Big Data ในการที่จะตรวจสอบความต้องการหรือ Demand Side นะครับว่าต้องการ สาขาวิชาชีพใดจำนวนใด ในห้วงเวลาใด เพื่อที่จะผลิตและพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการของภาค เอกชนในการพัฒนาเศรษฐกิจ และเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลกันทั้ง 6 ภาคของการบริหารประเทศ นะครับ เพราะนั้นในพื้นที่จังหวัด ชายแดนภาคใต้เองก็มี1ศูนย์นะครับเพื่อที่จะ อำนวยการในการจัดการเรียนการสอนของสถาบันอาชีวศึกษาทั้ง 18 แห่งในพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้ยังคงดำเนินการอยู่และมีการพัฒนาแผนการเรียนการสอนให้สอดคล้องดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เขียนว่าส่งผลต่อการเข้าสู่ตลาดแรงงาน ก็ส่งผลจริงครับแต่การพัฒนาต่างๆนั้นได้มีมากขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นการเขียน ก็คงต้องเขียนด้วยว่าส่งผลอย่างไรนะครับหรืออาจจะอธิบายอยู่ ในส่วนต่างๆนะครับ ข้อที่3เขียนว่า ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียนในพื้นที่ยังไม่สามารถแข่งขันกับเด็กนักเรียนในภูมิภาคอื่นได้ดีมากนักอันนี้ก็ครอบคลุมแบบกว้างๆแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะครับปรากฏข่าวในสื่อมวลชนเป็นความภาคภูมิใจของ ผู้บริหารครูอาจารย์และนักเรียนตลอดจนประชาชนผู้ปกครองในพื้นที่ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นศาสนานะครับว่า เด็กในนักเรียนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีจำนวนไม่น้อยที่สามารถสอบเข้า ในระดับอุดมศึกษา ในสถาบันมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศได้หลายแห่ง เด็กหลายคน สอบชิงทุนของต่างประเทศ ที่น้อยคนนักที่จะสามารถสอบได้ ในพื้นที่ระดับมัธยมประถมเองก็ตามนะครับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาก็เป็นปัญหาก่อนหน้านั้น แต่ขณะนี้นะครับถ้ามองเจาะกันลงไปแล้วถ้าจะนับจะ O-NET iNet NT VNet นะครับ มันพัฒนาไปค่อนข้าง ดีพอสมควรแล้วฉะนั้นก็คงต้องดูว่า ถ้าเขียนแบบนี้ ข้อมูลจะครอบคลุมสมบูรณ์ถูกต้องหรือไม่นะครับอันนี้ก็คงต้อง ดูในรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับได้ดีมากนักอันมีสาเหตุมาจากความไม่สมดุลในการจัดการเรียนการสอนวิสามัญ กับหลักคำสอนศาสนา ตรงนี้ขอเรียนว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่จะพูด เรื่องที่จะนำมาเขียนลง การเรียนที่เกี่ยวข้องกับมิติศาสนา ผมมีข้อมูลว่ากระทรวงศึกษาธิการ ได้ดำเนินการในการจัดทำหลักสูตรซึ่งใช้เวลา ค่อนข้าง มากพอสมควรนะครับประมาณ1ปีเศษนะครับเชิญทุกภาคส่วน ในปี 60-61 นะครับ ได้มา พิจารณากันอย่างมากมายในการที่จะทำอย่างไรให้การเรียนในส่วนวิชาการและศาสนาในสอดคล้องกันนะครับสุดท้ายลงตัวที่ได้มีการประกาศหลักสูตรนะครับ หลักสูตร ที่กล่าวถึง หมายถึงหลักสูตรที่ในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือเรียกว่าตาดีกาประมาณ 2,110 แห่ง ได้มีการประกาศหลักสูตรใช้ภาษาท้องถิ่นว่าฟัดดูอินนะครับใน 27 ตุลาคมปี 59 และขณะนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นหลักสูตรที่ได้รับการยอมรับ และทางกระทรวงศึกษาธิการเองก็ได้นำ ไปหารือ ขอความเห็นชอบจากสำนักจุฬาราชมนตรีก็ได้มี หลักฐานชัดเจนว่าให้ใช้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นการนำร่องเพื่อที่จะพัฒนาไปใช้ในพื้นที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรเนี่ยมีชัดเจนอยู่แล้วมีประกาศอยู่แล้วและต่อมาในปี 2561 นะครับก็ได้พัฒนาหลักสูตรในสถาบันศึกษาปน480 กว่าแห่งนะครับซึ่งเมื่อกี้มีข้อมูลว่าอาจได้ใช้หลักสูตรนี้350 แห่งนะครับซึ่งก็ประมาณ 70% นะครับแต่ต่อเนื่องหลังจากปี 2 ปีที่ผ่านมาผมคิดว่าจะมากขึ้นเนื่องจากว่า หลายสถาบันศึกษาปน หลังๆมานี้ก็ เห็นดีแล้วก็เห็นถึงประโยชน์ที่เป็น วัตถุประสงค์ที่มีความมุ่งหมายที่จะให้ประโยชน์กับทางสถาบันศึกษาปนดังกล่าวในการที่จะ จัดการเรียนการสอนเป็นแนวทางเดียวกันเป็นหลักสูตรเดียวกัน ตรงนั้นก็จะมีระดับประถมเรียกว่าระดับต้น4ปี ระดับกลางหรือมัธยมต้น3ปี แล้วก็เป็นระดับสูงหรือมัธยมปลาย3ปี ในพื้นที่เขาเรียกง่ายๆครับ หลักสูตร433นะครับอันนี้ก็ใช้อยู่ปัจจุบันนี้จะใช้ครบในปีการศึกษา 2564 นะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการแล้วก็มีการทำอย่างต่อเนื่องมีการประเมินผลนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็คงต้องดูในข้อมูลซึ่งผมทราบว่าในการ เสวนาที่ได้กล่าวถึงนั้นได้ ผู้บรรยายในคราวนั้นได้กล่าวถึงตรงนี้ไปแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็คิดว่าคงจะต้องเขียนลงไปให้ชัดนะครับว่าที่เขียนว่าไม่สมดุลนั้นคืออย่างไรนะครับ ข้อ 4 ปัญหาการออกกลางคันของนักเรียนเนื่องจากปัจจัยหลายปัจจัยนะครับ ในเรื่องนี้ เมื่อปีประมาณ 2560 61 เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนหน้านั้นยอมรับ ครับว่าเป็นข้อมูลใช่นะครับมีการสำรวจซ้ำสำรวจเพิ่มเติม จน ได้ข้อมูลที่ชัดเจนแม่นยำในขณะนั้นว่าประชากรวัยเรียนที่ไม่อยู่ในระบบการศึกษา ตามกฎหมายนะครับมีอยู่ประมาณ 90,000 กว่าคนนะครับเป็นสองส่วนครับ ถ้า เป็นการออกกลางคันนั้นหมายถึงเรียนแล้วก็ขาดไปหายไปด้วยเหตุต่างๆแต่ก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือตกหล่นคือไม่เข้าเลยไม่เรียนเลยนะครับเรียกรวมๆว่าประชากรวัยเรียนที่อยู่ในระบบการศึกษาเมื่อสำรวจแล้วได้ประมาณ 90,000 กว่าคนนั้นนะครับ ทางกระทรวงศึกษาธิการด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับหลักๆก็คือกระทรวงมหาดไทยหน่วยความมั่นคง กระทรวงสาธารณสุขโดยอสมนะครับเดินถึงบ้าน ทุกพื้นที่ โดยครูกศนนะครับ เพื่อที่จะ เชิญเข้ามาเรียนอย่างน้อยก็ระบบกศนหรือเข้าระบบ บันทึกไว้ ใช้เวลาประมาณ1ปีนะครับ สามารถที่จะดำเนินการได้ด้วยความร่วมมือของผู้ปกครองประชาชนนะครับ ประมาณ 66% หรือ 60,000 กว่าคน ยูเนสโกได้ มาขอรับทราบ การดำเนินการดังกล่าว แล้วก็ชื่นชมอย่างเป็นหลักฐานนะครับว่าประเทศไทย ทำได้เป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน แล้วขอนำไปเป็นแบบของการทำงานลักษณะนี้ให้กับประเทศอื่นๆในเครือข่ายของยูเนสโก กระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้ดำเนินการต่อเนื่องจากนั้นมาผมทราบว่า มีพัฒนาการมากขึ้น และก็มีแนวคิดกันอยู่ในขณะนั้นว่าจะขยายไปยังพื้นที่อื่นๆของประเทศไทยด้วยเช่นบริเวณตามชายแดนหรือพื้นที่ทุรกันดารที่มีปัญหาในลักษณะเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็น4ข้อ ใน5ข้อที่ ในเอกสารบทสรุปเขียนว่าปัญหาที่สำคัญเป็นดังนี้ผมก็จะขอเรียนเป็นข้อมูลว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่ อาจจะต้องมีความละเอียดนะครับยิ่งถ้าเกี่ยวพันกับเรื่องความมั่นคงแล้วจำเป็นต้องละเอียดอ่อนต่อผู้ที่จะนำไปใช้นะครับ อันนี้ก็ เป็น ปัญหาที่เกิดจากการทำสรุปผู้บริหารอันนี้ในส่วนของข้อเสนอนะครับมีอยู่ทั้งหมด6ข้อนะครับผมก็ อ่านเท่าที่มีเวลาแต่มีข้อ6ที่น่าจะ ต้องขอ เรียนท่านประธานไว้ว่า ขอพิจารณาว่าการจัดทำโครงการนำร่องนะครับเมื่อกี้บอกว่าประมาณ หนึ่งหมู่บ้านหรือยังไงเนี่ยนะครับ เพื่อยกมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ผมคิดว่า น่าจะต้อง ทบทวนหรือศึกษาเพิ่มเติมว่าการดำเนินงานที่เป็นอยู่ในขณะนี้ในปัจจุบันผมขอยกตัวอย่างเช่นเดียวกันนะครับ มีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลซึ่งเป็นการทำงานของกระทรวงศึกษาธิการที่ทำทั่วประเทศนะครับและในจังหวัดชายแดนภาคใต้เองก็ทำทุกตำบลเช่นเดียวกันอย่างจริงจังนะครับ เพราะนั้น จะตรงหรือใกล้เคียงกับโครงการดังกล่าวหรือไม่นะครับมีทุกตำบลแล้วก็ในระดับอำเภอก็จะมีระดับ โรงเรียนมัธยมประจำอำเภอนะครับ โครงการ โรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ชื่ออาจจะไม่ค่อยแฮปปี้กับคนบางคนคนบางกลุ่มนะครับในขณะนั้นเนี่ยตั้งได้แบบนั้นเพราะว่าเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนภาคประชาชนประชาสังคมภาควิชาการนะครับก็ตั้งชื่อที่สื่อแล้วประชาชนเข้าใจง่ายชัดเจนนะครับในปี 2560-61 นะครับโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีอยู่ทุกตำบลที่จะรับ เด็กนักเรียนที่กำพร้าขาดโอกาสด้อยโอกาส ตั้งแต่ป.1 มีครู นะครับอาสาที่จะเลี้ยงดูแลเด็กเหล่านั้นนะครับป.1 ถึงมัธยมนะครับมีทุกตำบล มีนักเรียนที่มาเข้าโครงการคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยมีไม่มีนะครับปู่ย่าเดินจูงมาครูรับหมดนะครับแต่เรามีหลักเกณฑ์ว่า รับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทนะครับ ก็รับในปีนั้น 61 จำได้ว่าประมาณ 6,000 คนนะครับเป็นความ ชื่นชมเป็นความ ขอบคุณของการทำงานในขณะนั้นและทุกวันนี้ก็ยังพูดกล่าวถึงนะครับ มีขนาดว่าชื่อนี้อาจจะต้องมีการปรับ เพราะว่าเวลาเสนองบประมาณแล้วบางทีการ พิจารณาก็เอ๊ะชื่อนี้จะเหมาะหรือไม่อย่างไรการนี้ผมทราบอย่างไม่เป็นทางการมานะครับอันนี้ก็คงประโยชน์อยู่กับประชาชนนะครับชื่อนั้นสำคัญชะไหนครับ เรื่องที่3เรื่องเกี่ยวกับโครงการ เกี่ยวข้องโดยภาพรวมของการเสริมหรือ สนับสนุนพัฒนาทักษะของนักเรียนในเรื่องของ ดนตรีกีฬาอาชีพเนี่ยมีอีกจำนวน หลาย สถานศึกษานะครับถ้าเราจะเรียกรวมๆว่าพหุปัญญาก็คงต้องไปศึกษาเพราะฉะนั้น ลักษณะเหล่านี้เนี่ยถ้าหากจะเป็นเพียงต้นแบบผมคิดว่าแบบหรือการดำเนินการเนี่ยมีอยู่แล้ว ค่อนข้างจะครบนะครับ และในเอกสารเขียนว่าเป็นลักษณะของ โรงเรียนเด็กเล็กอนุบาลประถมมัธยมเป็นต้นแบบผมคิดว่าต้องคิดให้ครบ นะครับ ก่อนวัยเรียนวัยเรียน วัยทำงานในระบบ นอกระบบตามอัธยาศัยอุดมศึกษาอาชีวะ น่าจะต้องดูให้ครบทำแบบ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ก็ขออนุญาตเป็นส่วนของ บทสรุปผู้บริหารผมมีเรียนเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยพอดีอ่านเจอนะครับหน้า17นะครับหน้า17ตรงบรรทัดที่ประมาณ10-11นะครับเขียนไว้นะครับอย่างไรก็ตามปัจจุบันยังมีสถานศึกษาปนอีกเป็นจำนวนมาก ที่ไม่ได้เข้าร่วมใช้หลักสูตรและรับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐในลักษณะดังกล่าวอันนี้ก็ได้เรียนไปแล้วนะครับ480 แห่ง ก็มีข้อมูลอยู่ของทางอนุกรรมาธิการว่า350ก็น่าจะประมาณ 60-70% นะครับ แล้วก็ ที่กล่าวถึงศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดตั้งเมื่อปี 49 ใช่ครับแต่เป็นหน่วยงานเป็นการเฉพาะแต่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้ ดำเนินการเป็น หน่วยงานทางการศึกษาแล้วเมื่อปี 2561 มีหน้าที่ในการวางแผนการประสานงานการอำนวยการและกำกับติดตามกำกับดูแลงานทุกส่วนของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งมีองค์กรหลักอยู่หลายส่วนตั้งแต่สำนักปลัดกระทรวงสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ก็ถือว่า เป็นเรื่องของการบูรณาการแต่อย่างไรก็ตาม การที่จะดำเนินการได้อย่างเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพนั้นก็เป็นเรื่องของ การดำเนินงานอย่างเข้มแข็งนะครับ สุดท้ายครับ การศึกษาที่ จะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินงาน ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมการศึกษาก็จะเป็นส่วนสำคัญ ในการที่จะพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ